มา
มาคลายเบรกไงวะ
ฮะ
คลายเบรกไง ให้ออกมั้ง ให้ออกมั้ง
ออกแล้วนั่นน่ะ ออกแล้ว ต้องให้มือฉมัง ลงสายให้
เบรกแข็งหัวทิ่ม เกี่ยวไว้หน่อยดิ safety หน่อยเดี๋ยวหลุดมือ
เอานี่กลัวอย่าไปกลัว ตัวแค่นี้เอง
โอ้โหตัวแม่ง
อันนี้ไหม ตัวกระเปียกเดียว ไม่ต้องคอยอ่อนมากแหมใหญ่แข็งแล้ว อันนี้โอ้โห
เล่นแรงกับพี่ใช่ไหม
เออแล้วใครเยี่ยมไหม ไต่โค้งนึกเว้ย ไต่10 กว่า นี่ไงเป็นไงเป็นไง เป็นไงอัดดิอัดดิ งัดทำไม งัดดิโหไม่มีแรงก็ไต่อะ เอาดิ นั่นหรอ งัดด
หมดิแรงด้วย
โอ้โห
เจ็บพุงว่ะ
เออแล้วเอาไป งัดออกมาอย่าไปพันสาย พี่เก็บสาย งัดมา <laughs> งัดขึ้นมาเออแล้ว มา ตัวใหญ่เว้ยมันมีแปลงร่างออกว่ะ งัดไปงัดมา งัดมา
ว้าว
ไปไหนต่อ ขึ้นมาตรงนี้แหละ
เอาขึ้นมาเลย ไหน10 กว่าโลบ้าอะไร แม่ง
20
25ได้มั้ง แหม10 โล ไฟแทบแตก